สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็นั่งท่า
สัญญาสัญญาได้ความหมาย
นั่งท่าเวทีแล้วจ้ะพี่น้องท่า check sound จักหน่อย จักหน่อยอีหล่าสิขึ้นไป check sound แล้วจ้ะ ตอนนี้ก็นั่งซ้อมเพลงอยู่ในเต็นท์ก่อน นี่ อุ๋งอุ๋งทางพี้ก็ซ้อมเพลงคือกัน วันนี้แสดงอยู่ที่ตลาดกิมซ่านะจ๊ะรังสิต
พ่อพ่อพ่อศักดิ์สิทธิ์สองร้อย
ขอบคุณพ่อศักดิ์สิทธิ์สองร้อยบาทค่ะ
พ่อศักดิ์สิทธิ์สองร้อยบาท
ขอบคุณค่ะ
เฮ็ดเป็นเวลาไปเลยแม่ บ่แม่น้อย
พ่อศักดิ์สิทธิ์ไว้
ละดู
สิทธิ์ตัวใด สิทธิ์ตัวใด
สิทธิ์สอเสือสระอีทอทหารทอทง
สักตัวใด
ศักดิ์สอสอสอสลา
ศาลา แล้วเด็กสลีการันไหม
อืม
อันนี้มีการันไหมคะ
นี่
ทอทหารบ่โอ๊ย
ทอธง
ทอทหารทอ
สระอีกลันหืม
อ้าว ก็แม่นตั่วล่ะ
แมนทำไมต้องถามอ่ะก็รู้อยู่ เอ๊ะเก่งกว่าแม่อีกเนี่ยต้องซื้อกับงาม
เอ๊ะพี่จี้หลานพี่จี้บักหลายเด้นี่แม่เจ้าคน
มันเมื่อยบ่ยาก
เออ อันนี้ อันนี้ อันนี้เอาไว้ใส่กับชุดอันนั้นชุดแดง
แต่บ่มี
เปลี่ยนใหม่ด้วย อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็สวย
ชีวิตของสาว
เอาไว้ใส่กับชุด ชุดแดง
ความจนมันบีบหากินที่
สวย เก็บไว้ เราต้องไปเมี้ยนกล่องใหม่ เดี๋ยวกลับศรีเกษก่อนจะได้กลับไปเมี้ยนกล่องใหม่
เนียนก็ มันมีฉากแรกเพิ่นพากันแต่งหน้า
อ๋อ
พากันแต่งหน้าอยู่
เราจะกลับไปเมี้ยนกล่องใหม่ที่บ้าน
โอ้ยยังดอกหน่อยเอ้ยแม่เบิ่งตัวยังเนี่ย
เลเบส
กระต่ายเงียบเอากระต่ายกระต่ายเอากระต่ายก็ได้
เลเบส
มอนคือเห็น
ฮะ ติ๊กตอก
ฮะ
ติ๊กตอก อะไร อย่า อย่าบ่หอมดอก
โอ้ย เจ๊ไม่อยากให้เอื้อยหอมแก้ม
อ๋อ
เขาไม่ได้อยากหอมแก้มเพราะเม็ด
น้ำกับพวกอ่ะ
น้ำบ่อาบ
เอียวเด็กน้ำบ่อาบจะฟ้องกับน้ำบ่อาบ
น้ำบ่ล้าง <laughs> น้ำบ่อาบ น้ำบ่ล้าง
นี่เห็ดหน่อยมันเหลียวบ่เห็นนั่นน่ะ
เอาบ่ซ้อมเพลงละอุ๋งอุ๋ง
หันเมื่อยบ่ยาน
แม่ไม่กิบอยู่เด้
เออ
ยานแต่บ่มีงาน
แม่แม่
ทำ
มันหันหน้าออกแหม
มันมีสองอัน อันนี้มันตรงมา ต้องมัดมันจะสิติด
เอาที่สบายใจ ผมแม่งหน่อยอยู่
มันกรอบบ่อยู่
บอไปอยู่
พี่จี้ อ่ะ ได้ไหน
เออเอาเข้าไป เออ เอาที่สบายใจ
เป็ดน้อย
เฮ็ดหยังสบายใจก็เฮ็ดไป
ว่าจะมันเป็นทหารแห่งดิ
บ่ต้องเกรงใจดอกบ่ต้องเกรงใจมันบ่ต้องเกรงใจ
บ่ต้องเกรงใจมัน
เออบ่ต้องเกรงใจ
แต่คนกันเอง
เออคนกันเองบ่ต้องเกรงใจกัน
เออ
เออ
ก็นี่ไงหนูไม่เกรงใจแล้วติ
บ่ต้องเกรงใจ
บ่ต้องเกรงใจ คนกันเองแล้วบ่ต้องเกรงใจกัน
เออคนกันเองเราบ่ต้องเกรงใจกัน
โอ้ยมันก็เยอะ
เอาที่สบายใจ
เอาที่สบายใจไปเลย
หยิบดำอยู่ใน
เออ
เออเด้กระเป๋าแต่งหน้าไอ้สีเงินเงินเด้
เกรงใจบ่ต้องเกรงใจ
ใส่กระเจ้า
พี่จีเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่จีเบิ่ง
โอ๊ย
แม่เบิ่ง
เยอะแยะ
ติดบ่ได้
เอาคือหันหัวมันลงจั่งซั้น อ๋อ มันอยู่มันอยู่คนละข้างเนาะ
ลงเนาะ เอากระหันลงสิเด้ เดี๋ยว หันขึ้นตัวน้องต้องปีน
ปิ้นใหม่
เอาสีเหลืองไปน้ำพุละโตเนี่ย เอาไป
เอาสีเหลืองไปนำผู้ละโต
เอาไปน้ำนี่
พี่มอนหันขึ้นเนี่ยเอา แต่หันน่ะติดกัน เอานี่เจ้าของเอานี่หันขึ้นเอาเอานี่มาเขาหัน
สวยอยู่เด้อ
สวย เก็บไว้ ได้อยู่
มันบ่ได้มันบ่ ไปหากินดำก่อน เอามาไป
เวทีเหลี่ยมตึงๆล่ะ
พ่อกอบคือบ่เห็นมาเลย
เอาออก
น่าฮักจนว่า เบิ่งติล่ะ
ข้างกระโดด
น่าฮักกะด้อ อุ๊ย
นางฮักกระดอกกระเดียซื้อปักเคียกับบ่ปาด
เออ
เอาคือบ่เห็นพ่อกอบ บ่รู้แล้ว
เขาส่งกล่องอิหยังมาให้นี่
เขา
รองเท้าบ่
แม่คุณไทยส่งให้ ส่งมาเซอร์ไพรส์ลูกสาว
เออส่ง ส่งใส่แบบแม่นึงเนี่ยเด้อ
ไซส์อะไรคะ
ใช้ที่วัดเมื่อ
ใช้
อ๋อไซส์ชุดน่ะเหรอได้ค่ะ
คืน ใช่แล้ว เพราะว่าถ้าเราส่งช้ามันสิไม่ได้เร็ว
ได้
เอาเปล่า โบ ลักสีดำซาวเช็คให้อ้ายให้มาไล่สามพันโอ้ย
วันงานอะห้องเลยห้องเลยห้องเลยได้บ่
ให้รับไป
ห้องห้องตอนนี้ได้บ่
ห้องตอนนี้ได้บ่
แม่หน่อยกันลองได้ได้ให้แม่หน่อยได้บ่สามพัน
แม่หน่อยว่าแม่หน่อยร้องได้
เราบ่อยากฟังแม่หน่อยร้อง
อีหลี
โบราณสีดำมันร้องว่าจังไดวะ
วันงานเทศกาล
โบลักสีดำตลอด
แม่นคือต้นน่ะ
โบราณ
วันงานเทศกาลผ่านมาบัดบ่
วันงานเทศกาลผ่านมาแค่ปีกว่ากว่า
มันบ่เป็นโบแดงบ่นั่น
โบแดงบ่โบแดงแสลงใจ
โบแดงแสลงใจตัวนั้น
ในงานวันออกพรรษา
เอาน้ำตามดดำไปก่อนได้บ่
หมดมันมีน้ำตาอยู่
โบรักสีดำตลอดโบรักและสีดำตลอด
กับใครก็เชิญไปเลย
เอาคือว่ามัน
เอา
ไปเลย
คือคนละเพลง
เอา
ไปเลยไปเลยไปเลย
ลูก
อันนี้มาโบแดงแล้วทีนี่ เขากำลังโบดำอยู่
งานเทศกาล
คนละเพลง
แค่นี้ก็พอ
อ้าสิเกิดไปหาพ่อพ่อแม่ซีทางหนาเวทีแล้ว
ฟ้าสวัสดีเจ็ดร้อยท่านค่ะ พี่วันนี้ไม่เคยมีคนเมืองหลายปานนี้
พี่หมอนไลน์ได้ใด
ในเฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊กแม่ไล่ได้บ่
ไลน์ได้
ไล่ได้
คนติดตามแม่สองหมื่นหมด
แมน
ไล่ได้
ถ้าแม่หน่อยไล่แม่หน่อยบ่หวาดบ่ไหวนับเงินให้ลูกเลยล่ะ
ไล่บ่เป็น
เอา
โอ้ย เพิ่มให้อีก
ตั้ง
สามพัน
อุ๋งอิ๋งคือมาเอาเฟซบุ๊กแม่ไล่เนี่ย
เดี๋ยวเด้อ ให้อีกสองพันโบลักสีดำ
เออ
นี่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 สองคนแล้วพอวินยูกับแบบพ่อโอโจเนี่ย
เอาแม่อิง
อุ้ย
รวมเป็นหาพันเลยได้อีหล่าคะนั่นเล่นเทิงเวทีจะท่านเศร้าเทิงเวทีสาวหน่อย
เวลาเพลงลองมาทางใดเวลา
โอนโอนก่อนพอโอนก่อน
เวลาไปหันมามือมืออื่นล่ะสิมาลองให้ฟัง
มืออื่นได้บ่จ้าน้องอิง
มื้ออื่นได้บ่จะสั่นเอา
ขอขอติด
ติดหนี้ไว้ก่อน
ติดไว้ก่อน
โอนโอนให้ลาก่อนโอนมาจำก่อนก็ได้
<laughs>
<laughs> คือเป็นแต่ซักแต่ลูกสาวสุเจ้าคือว่าเป็นแท้พี่น้อง แต่ว่าสองพันบวกสามพันเป็นห้าพันอีหล่ะให้เราเศร้าให้ในเด้อพี่มอนว่าพี่มอนอยากเฮ็ดมาไล่อยู่
เอา
พี่มอนอยากเฮ็ดมาไล่ให้อยู่
อยากเห็นมาลายอยู่
แมน
พ่อคือบอกมานั่งพี่
แบบว่า แบบ อยากเฮ็ดแบบแบบหัวหมุนเลยนะแบบว่าแบบ
ป้าเฮาขึ้นไปหาพ่อพ่อแม่แม่พี่หนาเวทีดีกว่าปะ
แบบเฮ็ดจนเฮ็ดบ่ทันเลยน่ะ เอาอันนี้เอาไป
โอเคค่ะพี่น้อง
เอาไปน้ำโหลด
โอเคค่ะพี่น้องอีหลาสิขึ้นไป check sound แล้วจ้าบอกอีหลาหน้าเวทีเด้อจ้าเด้อสวัสดีจ้า